กลับสวัสดี FC ช่องสูตรลับนำโชคทุกคนนะครับผม บทสรุปของรัฐบาลไทย 1 เมษายนนะคลิปนี้เนาะก็จะเป็น คลิป ท้ายสุดของงวดนี้นะวันหวยออกพอดีก็ผมรอสรุป จากลาวพัฒนาด้วยนะครับก็คือลาวพัฒนาเมื่อคืนออกไปแบบนี้ส่วนวันก่อนก็คือ 6845 เมื่อคืน 6647 ไม่รู้ใคร ตามลาวพัฒนาของผมหรือเปล่านะครับผมก็ ปังกันผมให้เด่น 6 กับ 7 นะ ก็มาที่ 66 สายเหนื่อยแล้วก็ 47 นะครับบน 2 ตัวเน้น 74 นะครับให้ 64 ด้วยไม่ได้จับ 647 นะเมื่อคืน 674 ไปเน้นหลักร้อยที่ 8 มา 6 นะครับเนาะก็ เกือบจับแตก 3 ตัวให้แต่ในตารางมานะครับ 6647 มาหมด <laughs> สองงวดติดแล้วนะครับสำหรับลาวพัฒนา ดูจากลาวพัฒนาที่ออกแบบนี้นะครับ ตัวเด่น ก็น่าจับตาไปที่ตัวนี้นะครับหน่อยเนาะ ก็อันนี้ 66 เบิ้ลเลย 6 ด้วย ไม่แน่นะรอบนี้นะครับ 6 มา 66 ล่าง 4 ก็มา 2 รอบไม่แน่เหมือนกันนะ มันจะเล่นยังไงก็ตอนนี้ผมระแวง 4 อ่ะ <laughs> ผมกลัว 4 อ่ะ ทำไมต้องเอา 6 4 7 มาด้วย4 ระแวง 4 อยู่นะ ก็ดูแล้วก็มีแนวโน้มอยู่นะแต่ถ้าให้เด่นจริงๆดูจากลาวพัฒนา ก็จะมีตัวนี้ ซึ่ง 2 ตัวนี้มัน มา 2 งวดติดจะมี 6 ไหม 4 ไหมไม่แน่นะครับ จะออก 6 4 เลยเหรอ <laughs> สูตรจับไม่มี 6 4 นะจะมี 6 กับตัวอื่นแล้วก็ 4 กับตัวอื่นเนาะ5 ตัวรองก็จะมี 5 7 แล้วก็ 8 เนาะ เนี่ยจับวินกันได้เลยนะ <laughs> เด่นที่ 6 กับ 4 แล้วก็ 5 7 8 เนี่ยเป็น ตัวนี้ 7 นี่คือมาล่าสุดนะแต่ 6 นี่ส่งมา 2 งวดกับ 4 นะครับ ก็มองที่ 6 กับ 4 มีสิทธิ์อยู่เหมือนกันนะตรงนี้เนาะ ดูจากลาวพัฒนาออกมันก็หลายงวดเหมือนกันอย่างงวดนั้นออก ที่ออก 894 รัฐบาลไทยอ่ะ ของลาวพัฒนาตอนนั้นมันมี 8 9อะไรนี่9 4 8 9ประมาณนี้แหละ ใกล้เคียงรอบนี้ก็ระแวงอยู่ แต่ถ้า6มา แล้วผมก็มีจับไว้อยู่นะทั้งบนทั้งล่าง4ก็มี ล่างนะ5ก็มีรอบนี้ก็มองดูตรงนี้5ตัวนี้เป็นพิเศษก็แล้วกันนะครับก็เน้นที่6กับ4เนาะ6กับ4 7 5 8เป็นตัวสอดแทรกได้นะครับ จากตรงนี้ก็จะเด่นแค่ตัวนี้2ตัวเป็นหลักนะครับ เนาะ ทีนี้มาดูบทสรุป2ตัวบนก่อนที่ไปดูออมสินวันนี้มีออมสินให้ด้วยนะครับ ออมสิน หรือจะเอาออมสินก่อนออมสินก่อนก็ได้นะครับสำหรับใครที่ ลุ้นออมสินออมสินงวดนี้นะครับ ออมสินออมสิน ออมสินเด่นอะไรออมสินงวดนี้มันเด่นที่89นะครับ ตัวเจาะก็จะมี84 85 86 94 95 96นะครับ6ชุดนะสำหรับออมสิน ก็จะเด่นที่84 85 94 95นะครับออมสินเด่น4ชุดนี้เป็นหลักแล้วก็รองที่86 96นะครับก็คือ4 5มันชน ถ้ามา84 85 94 95จบ4ชุดนี้บนล่างได้ครับ ออมสินผมให้8กับ9นะครับ8x 9x นะออมสินก็ใกล้เคียงกับรัฐบาลไทยอยู่นะครับ ใครจะลุ้นออมสินก่อนได้นะครับ4ตัวนี้ ออมสิน2ปีนะ ออกช่วงบ่ายนะครับออมสิน2ปีน่าจะออกช่วงบ่ายนะ เพราะว่า1 เมษายนจะเป็นออมสิน2ปี ยึดผลตรงนี้นะครับ ให้8กับ9โอเค นี้ หลังจากที่วิเคราะห์ลาวพัฒนาแล้ว มาดูบทสรุปทุกสูตรเนาะ บทสรุปทุกสูตร สำหรับสูตรหลักร้อยนี่ค่อนข้างที่จะเอกฉันท์นะครับหลักร้อยงวดนี้นะครับ หลักร้อยงวดนี้ชนจาก2สูตรก็จะเป็นสูตรเก่าผสมสูตรใหม่ก็ได้5 6 7นะครับ5ติดดับร้อยก็เหลือ6กับ7นะครับแล้วก็ สูตรที่3ชนที่7ตัวเดียวนะครับ หลักร้อยงวดนี้ก็จะเป็นเลขคี่นะครับ791ก็จะมีเลข7ชน สูตรนี้มี6 อ่ะก็สรุปนะก็สรุปให้2สูตร2ตัวนะครับสำหรับ หลักร้อยงวดนี้ก็เน้นที่7รอง6นะครับ ใครจะกันจาก สูตรคู่คี่91นะ กัน91ก็ไม่ว่าแต่ผมจะเน้นที่6รอง7นะครับเอ้ย7รอง6 <laughs> สลับ ส่วนหลัก10หลัก10นั้น จากสูตรนี้ชนที่7 8 0นะ หลัก10เช่นตรงนี้7 8 0ส่วน สูตร2ตัว2ตัวบนสูตรนี้ก็คือมันอาจจะสลับ ออกหลัก10หลักหน่วยได้แต่ดูจาก ตรงนี้แล้วหลักหน่วยของเราเน้นไว้ที่ อะไร หลักหน่วยของเรา3ตัว9 5 6เป็นตัวยืนอยู่แล้วนะครับ ก็ ต้องเน้น นะหลัก10ไปที่5 6 7 8นะครับก็4ตัวนี้ ส่วนหลักหน่วย เน้น9รอง5 6นะครับ รอง5 6แล้วก็มี หลัก10หลัก10ผมอยากให้กันไว้อีกตัวหนึ่งนะ อันนี้คือกันตกขบวน นะครับหลัก10มีอีกสักตัวไหม หลัก10อ่ะก็คือเลขนอกกระแสก็คือ0นี่มาจากไหน0นี่มาจาก สูตร2ตัวบนนะครับนี่มันก็จะมี0ด้วยนะ ครับ0ด้วยก็ให้กันไว้หน่อย5ถ้าใครชอบนะครับ ผมวางไว้ที่ตรงนี้ แต่ตัวเด่นมันจะอยู่ที่4ตัวนี้หลักหน่วยก็เน้นที่9รอง5 6นะครับ ทีนี้2ตัวบน2ตัวบนนะครับจากสูตรนี้ถ้าเดินต่อแล้วก็ วิเคราะห์จากตรงนี้ด้วยสถิติวันอังคาร สถิติวันอังคาร4 5 6จะตั้งมาที่10หน่วยบนเพราะฉะนั้นก็จะเน้นที่5 6เป็นหลักเนาะแล้วก็รองที่7 8ไอ้ตรงนี้ถ้าจับหมด ถ้ามันจับเนี่ยเห็นไหมสูตรวันอังคารเนี่ยอันนี้95ออกล่างนะครับ36บน589อันนี้ไปที่จับก็เป็นตัวโต๊ดบนนะครับถ้า2ตัว ตรงนี้อ่ะชนที่3 มา03นะ อันนี้91อันนี้19 มันก็จะมี59 69ได้นะ95 96 94ออกไปแล้ว ก็จะเหลือ48ที่พอจะถูๆไถๆแล้วก็85 86เนาะ เน้น56เป็นหลักก็แล้วกันเนาะ เน้น56รอง78นะครับ ตัวแรกเลยนะครับ นี่ดูจากสถิติวันอังคารมันก็ไม่หลุดจริงๆนะ สถิติวันอังคารนี่ค่อนข้างที่จะ ลอยเด่นเลยนะครับ เนาะ สถิติวันอังคารเห็นไหมใครไปดูคลิปผม ลงแบบชุดเต็มให้30นาทีครึ่งชั่วโมงนะอังคารเด่น6กับ9นะครับ อังคาร6กับ9เด่นบนล่างนะครับดูจากสถิติเขาสวยหรูมาก06 19 65 19นะครับ99 98 79 36 65 59นะ มันก็ ชุด3ตัวบนนี้ไม่หลุดเลยนะไม่หลุดจาก6กับ9เลยนะ จริงนะครับ จากสถิติวันอังคาร6กับ9ไม่หลุดจริงๆนะครับดูดิ106 519 019 903 598 336นะครับแล้วก็665นี่3ตัวบนเวลาจับก็เน้นที่มี6กับ9ติดนะครับเนาะ มาดูชุด2ตัวที่จับให้ก่อนนะครับก็จะมีจากชุด2ตัวบนนี้ให้เป็นหลักอยู่แล้วเนาะนี่ตรงนี้นะครับ ตัวเด่นตัวเน้นนะครับก็จะมี59 69 79 89นะครับ เด่น4ชุดนี้ ส่วนตัวรองนะครับ ตัวรองผมจับไปที่75 85 50 60นะครับ อันนี้คือตัวรองนะ50มาจากไหนตรงนี้60จากตรงไหนตรงนี้นะครับ ส่วนตัวกันนะครับตัวกันอาจจะเยอะไปหน่อยก็ให้กันไม่กันก็ไม่ว่ากันนะครับ ส่วนตัวกัน70 80นะครับ ตัวกันเน้นที่4ชุดนี้เป็นหลักเลยนะครับก็ดูจาก สถิติแล้วแต่70 80ไม่น่าจะมานะก็ไม่นี่เท่าไหร่นะครับ ไม่เน้นเท่าไหร่นะ นี่เด่น4ชุดนี้นะครับ59 69 79 89ครับ อ่ะก็จะมี86อีกชุดหนึ่งนะครับ86นี่มาจากตรงไหน86นี่มาจากตรงนี้นะครับผมจับกันให้86แล้วก็84นะครับ นี่ผมจับกันให้จากที่ตรงนี้สูตรนี้มัน2ตัว รอบก่อนก็คือ95ผมกันให้84 86ว่า85ผมจับไปแล้วข้างบนนี้นะครับ94ไม่จับนะฮะ95 96มีอยู่แล้วนะครับนี่ตรงนี้ นี่ตัวกันนะครับใครไม่ชอบก็ไม่ต้องตามนะครับ ก็คือกันจาก สถิติวันอังคารนะครับ จับให้84 86ตรงนี้ใช่ไหมสถิติวันอังคาร สูตร2ตัวผมไม่มีนะ86 84 80 70นี่ผมจับกันไว้70นี่มาจาก ชนแล้วมานะครับก็ มี7กับ8แล้วก็0 3ตัวก็เลยจับกันไว้ ส่วนตัวรอง75นี่ก็มาจาก ตัวชน7กับ8เหมือนกันนะครับก็กัน75 85 76ไม่ได้จับนะครับจับ75ให้85แล้วก็รอง50 60นี่ก็จากสูตร2ตัวนะครับ2ตัว2ตัวบนนะ6งวดติดนะครับตรงนี้ นี่อันนี้ก็ใช่ด้วย70 80นี่มาจากสูตรที่ ชน780แล้วก็2ตัวบนผมมีตัวนี้ด้วยนะครับก็กันไว้ ตรงนี้อันนี้ชุดนี้7181เลข1ผมติดดับนะครับถ้าดับเอาอยู่ก็คือ7181 5161แต่ถ้าดับไม่อยู่ใครชอบไม่ว่ากันนะครับชุดเต็ม2ตัวบนอยู่ตรงนี้ อันนี้ไม่ได้ยกมาหมดนะครับ1ไม่เอามา <laughs> โอเคนะครับตามนี้เด่นที่4ชุดนี้เน้น เป็นหลักนะครับ เน้น4ตัวใครจับ4ตัวนี้ก็ ไปลุ้นลอตเตอรี่ส่วน3ตัวนะครับ3ตัวผมวางไว้ที่ 759 769 779 789นะครับ แล้วก็ 6 5 9 6 6 9 6 7 9อ่ะมันก็เป็นตัวเดียวกันนะครับ7 6 9นะครับ สลับไปมา แล้วก็6 8 9นะครับ6ชุดนะ ก็จะเน้นไปที่4ชุดบนนี้759 769เพราะว่า7มันชน ตัวเดียวนะครับชนสูตรคู่คี่ด้วยนะครับก็คือเลข7รอง6นะครับ นี่ตรงนี้ผมเน้น9เน้น9รอง56นะครับสำหรับหลักหน่วย <coughs> ตัวเดียว759 769 779 789ก็ระวังตัวนี้ด้วย659ด้วยนะครับ มองดูสวยเหมือนกันนะครับ เนาะ ก็ดูจากอังคารเด่น69แล้ว3ตัวบนผมมี6กับ9ไอตัวที่ผมจับให้มันน่ามองมากนะครับ ก็ระวังตัวนี้ถ้า5ชุดอีกตัวหนึ่งถ้า7ผมหลุดนะก็ระวัง659ก็ดูสวยเหมือนงามเหมือนกันนะครับ659ตัวนี้ด้วย นะครับ5ชุดที่ผมชอบนะครับ759 769 779 789แล้วก็659นะครับ นี่คือชุดนี้ เน้นที่4ตัวนี้นะครับ เยอะไปก็เอาแค่4ชุด นะครับ อันนี้คือบทสรุปตัวกันตัวรองคือบางคนอาจจะชอบตัวรองนะครับ นะไม่แนะนำให้จับหมด <laughs> ถ้าจะเอาตัวเน้นที่ผมเน้นให้ก็4ชุดนี้ ส่วน3ตัวนี้ผมเน้นที่นี่ตรงนี้นะครับเด่นข้างบนเนี่ยเลข7 100นะครับฟัน100เนาะก็ตามนี้ถ้าเม็ดเดียวบน ระหว่าง <laughs> เม็ดเดียวบนเนี่ย เอาอะไรเม็ดเดียวบน ดูจากวันอังคารถ้าท่านเนี่ยมันไม่หลุดที่บนนะ10หน่วยบนเนี่ยเห็นไหม9 7 8 9มา1 9 1 2 3มา1 9 1 2 3มา0 3 8 9 0มา9 8 6 7 8มา3 6 3 4 5ก็ยังมา6 5รอบนี้4 5 6 4 5 6ถ้า5 6มาซึ่งมันชนที่หลัก 56มันมีที่หลักหน่วยด้วยแล้วก็มีที่2ตัวบนด้วย น่าจะเป็นชุดนี้759 769เป็นพิเศษนะ แล้วก็ ตัวนี้กันไว้หน่อย <laughs> ให้ผมเน้นพิเศษผมชอบอยู่2ชุดนี้ ก็คือดูจากสถิติวันอังคารมันคล้ายๆสถิติวันอาทิตย์ ที่มันเดินดีอ่ะ <coughs> ก็จะเน้นที่769 759นะครับ ตรงนี้เป็นหลัก นะก็สวยงามพระราม8 <laughs> ก็ระวัง659ด้วยนะครับนี่ตามนี้เลยตัวที่3ตัวที่ผมจับ759 769มารองที่779 789นะครับ ตัวนี้ก็ระวังด้วย <laughs> ดูมัน5กับ6มันก็โอเคอยู่นะ ตัวเน้นขีดเส้นใต้ให้นะครับ นี่ เน้น2ชุดนี้ ถ้ารองลงไปก็ถ้าจะกันให้มันเหนียวจริงๆก็3ชุดนี้ อ่ะนี่ข้างบนเน้น ขีดนะครับเน้น9อ่ะทีนี้มาดูบทสรุปล่างนะครับ ล่าง เด่นล่างรอบนี้นะครับมันจะเด่นที่5รองที่4แล้วก็6นะครับสำหรับล่างนะ ล่างเด่น5รอง4 6เนาะ หลักหน่วยล่างรอบนี้2สูตรนี้มันไม่ชนนะมันแยกกัน7890ไอ้นี่มันได้1 2 3 4 5 7890ส่วนสูตร2ตัวล่าง2สูตรที่ชนนะครับ2สูตรที่ชนหน่วยล่างนะรอบนี้ก็2สูตรที่ชน2ตัวล่างเนาะมันชนที่40กับ50 2ชุดนะครับ นะผมก็จะจับตัวนี้แหละตัวที่เด่นนะ40 50เน้น5รอง4 2ตัวล่างนะครับมันจะเด่นที่ 50 40 นี่2ชุดนี้เลยนะครับ จับ 50 40 เน้นให้ 40 50 2 เม็ด อย่าลืมว่าลาวพัฒนามี 4 นะครับ อาจจะมา 40 ได้นะครับ ส่วนตัวรองนะครับ ตัวรองของ 2 ตัวล่างนะ ก็จะมาจากสูตรนี้ นะครับ ตัวรองลงไป 59 69 นะครับ 60 นี่มาจากตรงนี้ 59 69 60 49 นี่มาจากสูตรนี้ด้วย 49 นะแล้ว 49 ก็ระวังด้วยนะ 49 เพราะว่า จากลาวพัฒนามันมี 4 49 ได้อยู่นะมันออก 47 45 47 ถ้ามันจะมา 49 ได้ไหม ถ้าไม่มา 40 ตัวเด่นก็จะเป็น 49 เป็นไปได้เหมือนกันนะครับผมก็ให้ลองกันไว้ แล้วก็อีกชุดหนึ่งผมมองไปที่ตัวนี้ด้วย 30 30 นี่เป็นนอกกระแสนิดนึงนะแต่จากสูตรเนี้ยมันมี 30 แต่มันชน 40 50 ผมก็ 30 สำหรับล่างนะผมให้ 1 2 3 4 5 6 7 7 ชุดนะครับ ตามนี้ก็เด่นที่ 50 40 2 ตัวนี้ เด่นล่างผมให้วิ่ง 5 เด่นล่าง 5 ส่วน บนผมเน้นที่ 9 นะครับ เน้น 9 รอง 5 6 เด่นบนนะครับ ผมให้ 9 นะก็ ชอบ 9 อ่ะเพราะว่ามันสถิติมันก็มี 9 ด้วยอ่ะ เด่นบน 9 เด่นล่าง 5 รอง 4 6 เด่นบน 9 รองที่ 5 6 นะครับ รอง56ถ้า5 6มันมาไม่มี9นี่มันก็จะเป็น58 50 60อะไรประมาณนี้ เนาะอ่ะอันนี้ก็คือชุดเน้นนะครับ4ชุดอันนี้คือบทสรุปจากทุกสูตรก็จับให้ตามนี้ถ้าใครชอบชุดเด่นชุดเน้นก็4ชุดแต่ถ้าใครชอบชุดรองจะเลือกชุดไหนเอาไปก็ผมวิเคราะห์จากหลายๆสูตรให้ก็ตามนี้ส่วนชุดเด่น4ชุดนี้ เน้น2ชุดนี้เป็นหลักเนาะ759 769ดูจากหลายๆแนวทางนะ เนี่ยก็อย่าลืมไอ้นี้ด้วยนะครับสำหรับ วันอังคารเนี่ยแหละเนี่ยวันอังคารยังไงมันก็ต้องมี69บนล่างนะครับ69บนล่าง เนี่ย มี9ไหมมีอันนี้ติดบนติดล่างเลยนะ59มี69ติดบนติดล่างหมดนะครับ60นี่ติดบนติดล่าง50ใครเลือกซื้อลอตเตอรี่ก็ลุ้นทั้งบนทั้งล่างนะครับ เห็นไหม59 69ตัวรอง50นี่ก็มีตัวรองของผมด้วย ก็จะมี49กับ48ที่ไม่มีบนล่าง30นะนอกนั้นก็2ตัวนี้40นี่มาได้อย่างเดียวล่าง <laughs> ตามนี้นะครับ เม็ดเดียว6 6ไหม 769 759 2ตัวนี้แหละนะครับ3ตัวบนนี่จับ ถ้าใครวินตัวชุดนี้หมดไอ้นี้มันซ้ำกันนะตัวเดียวกันถ้าใครไปจับ เวียนนะครับ แล้วดับบนมันดับอะไรดับ8 4 5นะครับดับร้อยบนนะ8 4 5ส่วนดับ10หน่วยก็คือเลข1นะครับ10หน่วยเลข1ร้อยดับที่8 4 5นะครับ ก็ตามนี้นะเมื่อวานฮานอยรอบพีผมก็แตก3ตัวเนาะ912นะครับไม่รู้ใครตามรอบพีหรือเปล่าลาวพัฒนาเมื่อคืน ลาวพัฒนาเมื่อคืนก็มา2ตัว47ตารางมานะครับ3ตัวเลย4ตัวเลย <laughs> ทับเบิลด้วย อันนี้ชุด3ตัวบนผมเน้นให้ตั้งแต่วัน 2-3 วันก่อนนะครับ759 769 779 789ก็คือในการเลือกซื้อลอตเตอรี่อันนี้ผมก็ลงให้อีกทีหนึ่งนะครับ ก็ มี9อ่ะ <laughs> มี9มี6 9กับ6อ่ะน่ามองนะครับ9 5เน้น5รอง6ตรงนี้ เน้น9รอง5กับ6นี่ก็ระวังไอ้ตัวนี้ น่าจะมี นะครับ เด่น9รอง6 ติด5ไว้หน่อยก็ได้เพราะว่า5ลาวพัฒนามันก็ส่งมาแต่งวดก่อนแล้วนะ นี่ตรงเนี้ยเห็นไหม5เนี่ย แต่ถ้าเด่นจริงๆ6ไม่รู้จะหลอกหรือเปล่าถ้า6มานี่ก็69ได้ไหมตัวเดียว <laughs> 5 6 9ก็ตามนี้ได้ด้วยนะตัวนี้นะ6 5 9 5มันติดดับร้อยนะเอา10หน่วยได้นะครับ7 6 9 7 5 9เด่นบนให้สายวิ่งผมให้9รองตัวเล็กๆหน่อยก็คือรอง6กับ5ก็เน้นที่6นะมันเพราะว่า เด่นบนล่างเลยถ้าใครจะเอาเด่นบนล่างรวมก็คือ6กับ9อ่ะ สถิติวันอังคารยังไงก็ต้องมี6กับ9อ่ะ <laughs> นี่นะ59ก็เพิ่งออกจะออกอีกได้ไหมได้ครับ69ก็เป็นไปได้เหมือนกัน ตามนี้นะครับ ซื้อบนซื้อล่างให้ติด6กับ9ก็ถ้าไม่ได้บนก็น่าจะได้ล่างนะผมว่านะ เน้น6กับ9ไว้เป็นหลักอ่ะ โชคดีทุกคนสำหรับใครที่ตามนะครับผม สำหรับวันนี้ โชคดีนะครับออมสินก็ลงให้เรียบร้อยต้นคลิปนะครับนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับงวดนี้ขอให้ทุกคนปังๆเฮงๆ โชคดี นะครับนะก็ถูกลอตเตอรี่ รางวัล เนาะได้รางวัลกันทุกคนนะครับสวัสดีครับ